สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Car Dynasty วันนี้ผมมาจะพามาทำความรู้จักกับหนึ่งในรถ SUV พรีเมียมที่ได้รับความนิยมสูงสุดจาก Audi และกำลังกลับมาในโฉมใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ Audi Q3 2026 รถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ผสมผสานความสปอร์ตหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยได้อย่างลงตัว Audi Q3 รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบภายใต้แนวคิด Progressive Premium SUV ซึ่งเน้นให้ผู้ขับและผู้โดยสารสัมผัสได้ทั้งความหรูหรา ความสะดวกสบายและความสนุกในการขับขี่ภายนอกมาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่คมชัดมากขึ้น กระจังหน้า single frame ขนาดใหญ่ทรงหกเหลี่ยมดีไซน์ใหม่ ไฟหน้า Matrix LED ที่ส่องสว่างคมชัดและปรับตามการขับขี่ได้อัตโนมัติ กันชนหน้าทรงสปอร์ตที่เสริมความดุดัน เส้นสายด้านข้างดูปราดเปรียว และเพิ่มมิติความแข็งแกร่ง ส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED ทรงเรียวยาวแบบ 3D ที่ให้เอกลักษณ์เฉพาะตัวพร้อมกับกันชนหลังที่ออกแบบใหม่เพื่อเพิ่มความสปอร์ตและความหรูหราในเวลาเดียวกัน หากมองโดยรวม Q3 2026 คือ SUV ที่ไม่ใหญ่จนเกินไปขับคล่องในเมืองแต่ยังคงให้ความรู้สึกมั่นใจเมื่อเดินทางไกล โดยมีตัวถังให้เลือกทั้งแบบปกติและแบบสปอร์ตแบ็กที่เน้นเส้นสายหลังคาลาดให้สไตล์คูเป้สำหรับคนที่ต้องการความสปอร์ตมากขึ้น ภายในห้องโดยสารถือเป็นจุดที่ Audi ตั้งใจออกแบบอย่างพิถีพิถันวัสดุเกรดพรีเมียมถูกเลือกใช้รอบคัน ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้การตกแต่งด้วยอลูมิเนียมหรือไม้คุณภาพสูงขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบบันทึกตำแหน่งและยังมีฟังก์ชันระบายอากาศแอร์และอุ่นเบาะในบางรุ่น หน้าจอ Audi Virtual Cockpit Plus ขนาด 12.3 นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ได้ครบถ้วนและคมชัด ส่วนจอกลาง MMI Touch Response แบบสัมผัสขนาด 10.1 นิ้วเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบสั่งงานด้วยเสียงที่พัฒนาขึ้นให้ตอบสนองได้ดียิ่งกว่าเดิม และระบบเสียง Bang Olufsen Premium Sound System ที่ให้ประสบการณ์เสียงรอบทิศทางเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ พื้นที่โดยสารตอนหลังของ Q3 2026 กว้างขึ้นกว่ารุ่นก่อนเล็กน้อย ทำให้ผู้โดยสารนั่งสบายมากขึ้น พนักพิงเบาะหลังสามารถปรับองศาได้เพื่อเพิ่มความผ่อนคลาย และยังสามารถพับแบบ 40 ต่อ 20 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลัง ซึ่งมีความจุสูงสุดเกือบ 1,500 ลิตรเมื่อพับเบาะทั้งหมด ในด้านขุมพลัง Audi Q3 2026 มีให้เลือกหลายแบบไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบที่ให้ทั้งความแรงและความประหยัด เครื่องดีเซลเทอร์โบที่ยังมีให้เลือกในบางตลาด รวมถึงปลั๊กอินไฮบริดที่ตอบโจทย์การใช้งานแบบผสมผสานระหว่างไฟฟ้าและน้ำมัน บางรุ่นยังมาพร้อมเทคโนโลยี Mild Hybrid ที่ช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงและปล่อย CO2 น้อยลงระบบส่งกำลังใช้เกียร์อัตโนมัติ S-Tronic 7 จังหวะที่ขึ้นชื่อเรื่องความนุ่มนวลและฉับไว ส่วนระบบขับเคลื่อน Quattro อันเป็นเอกลักษณ์ของ Audi ก็ยังคงติดตั้งมาเพื่อให้ความมั่นใจในการขับขี่ทั้งบนถนนเรียบและถนนลื่น ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Audi จัดเต็มเช่นเคยเริ่มจาก Adaptive Cruise Assist ที่ทำงานร่วมกับระบบควบคุมความเร็วและการรักษาระยะห่าง Lane Keeping Assist ที่ช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนการชนด้านหน้า และระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตากล้องมองรอบคัน 360 องศา และ Parking Assist ที่ช่วยให้การจอดรถในที่แคบกลายเป็นเรื่องง่าย Audi Q3 2026 ไม่ได้เป็นเพียง SUV ขนาดกระทัดรัดธรรมดาแต่เป็นรถที่รวมเอาความหรูหราในแบบรถยุโรป เทคโนโลยีล้ำสมัยสมรรถนะที่มั่นใจและความปลอดภัยสูงสุดมารวมไว้ในคันเดียว เหมาะสำหรับคนเมืองที่ต้องการรถพรีเมียมที่ขับสนุก ใช้งานได้รอบด้านและยังสะท้อนรสนิยมอันโดดเด่นของผู้ขับ ใครที่กำลังมองหา SUV พรีเมียมคันใหม่ที่ขนาดไม่ใหญ่จนเกินไป แต่ให้ความครบครันในทุกด้าน Audi Q3 2026 ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก และเชื่อว่ารถรุ่นนี้จะยังคงเป็นหนึ่งในรุ่นขายดีของ Audi ในตลาดทั่วโลกอย่างแน่นอน